โอเค ก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ จะเป็นช่วงติดก้องนะครับ วันนี้ก้องจะมาคุยกับเราเรื่องยุโรป สวัสดีครับก้อง
ครับผม <coughs> ก็ <coughs> ก่อนหน้านี้เราคุยกันหลายประเทศนะครับแต่ว่ายุโรปมันไม่เคยแตะถึงเลยนะครับ
อืม ใช่ใช่
วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตว่ายุโรปความจริงมันอยู่ในจุดที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ <coughs> ข่าวล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเพิ่งเห็นขึ้นมาเป็น
อืม อืม
headline เลยนะครับว่าบอกว่า Volkswagen เนี่ยกำลังพิจารณาว่าอาจจะต้องปิดโรงงานในเยอรมันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเยอรมันเนี่ยปิดโรงงานไล่คนออกอะไรเงี้ยมันมีเรื่องสหภาพแรงงาน
อืม
Labor Union กฎหมายการจ้างงานในยุโรป ซึ่งมันมันเข้มมากนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันไม่ไม่สาหัสสากรรจ์จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ทำนะครับ แต่ว่าเนี่ยพอเริ่มมีข่าวเริ่มคิดว่าจะพิจารณาปิดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วมันก็สะท้อนภาพว่ายุโรปเนี่ยความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันมันค่อนข้างแย่นะครับ
อืม
มันโดนทั้งสองทางอ่ายุโรปเนี่ยเราเรานึกถึงเข้าสองอย่างก็คือพวกสินค้าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเป็นหลักนะครับ
อืม อืม อืม
หรืออีกฝั่งหนึ่งก็พวกสินค้าแบรนด์เนม
อืม
นะครับในหน้าถัดไปเนี่ยแบรนด์เนมก็โดนเหมือนกันใช่ไหมเราได้ยินข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วว่าอ้าวหนึ่งคือจีนเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
อ๋อ อา
คนเขาก็ประหยัดมากขึ้นนะครับ การซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยก็ลดน้อยลงเราเห็นพวกราคาหุ้นพวก
อืม
แอล วี เอ็ม เอช หรือหุ้น Kering อะไรพวกนี้ที่มันสะท้อนภาพของพวก
อืม
Luxury Brands พวกนี้ลดลงไปหมดเลย แล้วก็แต่ละเจ้าเนี่ยก็ออกมาไกด์บอกว่ายอดขายในจีนเนี่ยมันไม่ได้ตามเป้านะมันหดตัว
อืม
ราคาหุ้นก็ลงไปสะท้อนนะครับมีหนำซ้ำเนี่ยทางการจีนก็ดูเหมือนจะไม่ไม่สนับสนุนด้วยให้คนเนี่ยมาอวดร่ำอวดรวยอะไรกันในช่วงที่เศรษฐกิจมันดูไม่ดีนะครับ
อืม อืม
ก็กลายเป็นเหมือนจะโดนแบนไปด้วยอีกครั้งไกลๆนะครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สินค้าทั้งสองอย่างเนี่ยที่ที่เคยเป็นจุดเด่นของยุโรปเนี่ยมันหนักทั้งคู่นะครับหนึ่งก็คือสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเราดูภาพทางซ้ายข้างบนเนี่ยตัว manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ยภาคการผลิตเนี่ยติดลบต่อเนื่องมาเกือบสองปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ภาคบริการเนี่ยจริงๆมันก็ลุ่มๆดอนๆนะไม่ได้เห็นเป็นการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับมีขยายตัวสลับหดตัวเนี่ยมาไม่ได้ขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเหมือนประเทศอื่นนะครับมันก็สะท้อนภาพว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้โตอย่างอย่างแข็งแรงเท่าไหร่นะครับยุโรปเนี่ยพึ่งพาอย่างที่บอกภาคการผลิตค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วพอภาคการผลิตมันหดตัวต่อเนื่องสองปีเนี่ยมันก็สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับ consumption เนี่ยก็หดตัว
อืม
ปีกว่าๆแล้วจะสองปีแล้วเหมือนกันนะครับ credit growth ก็สะท้อนภาพคล้ายๆกันนะว่าไม่โตเลย
อืม
นะครับแล้วก็การส่งออกเนี่ยก็โดนกระทบค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะครับ ฝั่งหนึ่งโดนจีนขึ้นมาสู้
อืม
จากรถยนต์ อี วี ของจีนเนี่ยที่ราคาถูกกว่านะครับ เทคโนโลยีก็เหมือนจีนก็จะนำหน้าด้วยทางด้านต้นทุน
อืม
ของทั้งแบตเตอรี่ของทั้งมอเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้อง import มาจากจีนนะครับถ้าเกิดจะทำ อี วี สู้ก็ cost ก็สู้เขาไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งญี่ปุ่น ค่าเงินญี่ปุ่นก็อ่อนมา มากมายในช่วงปีกว่าที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้ cost ของยุโรปเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับรถยนต์ก็ก็ค่อนข้างหนัก
อืม
นะครับ แล้วเราก็เห็นภาพเนี่ยมันดู แย่ลงหมดเลยในช่วงหลังๆนะครับทั้งภาค service ภาคการผลิตนะครับแล้วก็
อืม
อี เอส ไอ เนี่ยเป็นเหมือนตัว leading indicator ของเศรษฐกิจยุโรปนะครับเราก็จะเห็นมันก็สะท้อนไปในใน จี ดี พี growth นั่นแหละนะครับว่า ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับถ้าดู
อืม
จี ดี พี ยุโรปเนี่ยขยายตัวสลับหดตัวหมดถ้าดูเป็นเป็นเลเวลเนี่ยมันดูแทบจะไม่ไม่ได้ฟื้นเกินกว่าช่วง pre covid เท่าไหร่เลย นะครับ ต่างกับประเทศอื่นอย่างอเมริกาเนี่ยมันเลยไปไกลแล้วนะแล้วมันก็ขยายตัวต่อเนื่องมานานแต่ว่ายุโรปเนี่ยมันดูค่อนข้างจะอยู่ในช่วงที่ลำบากนะครับ
อืม
แล้วก็อ่ะภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เห็นถึงความเสียเปรียบของยุโรปนะครับ อันนี้เป็นการนำเข้านะครับของจีนของอเมริกาของยุโรปนะครับในช่วงเวลาต่างๆกันนะครับ เห็นว่าอเมริกากับจีนเนี่ยทะเลาะกันมี trade war อเมริกาก็พยายามจะลดการนำเข้าจากจีนนะครับจะเห็นว่า
อืม
อันอันสามแท่งตรงกลางเนี่ยอเมริกานำเข้าจากจีนเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยลดจากปี สองพันสิบแปด เนี่ยชัดเจนเลยเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วเขาก็ไปนำเข้า diversify ตัว supply chain ของเขาจากที่อื่นๆมาค่อนข้างเยอะนะครับจีนก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ลดการนำเข้าจากประเทศอื่นๆนะครับจากจากอเมริกานะครับแทบจะหายไปเลยแล้วก็ไปนำเข้าจากประเทศอื่นเพิ่มขึ้นแต่ว่ายุโรปเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ
อืม
ทำอะไรได้ไม่ค่อยได้นะครับก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบก็คือต้องไปนำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นก็คืออะไรที่อเมริกา
อืม
ตั้งกำแพงภาษีไม่เอาเนี่ยมันก็ไหลไปในยุโรปนะครับรถยนต์ อี วี ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่า
อืม
อเมริกาเนี่ยยอดขายรถ อี วี ของจีนในอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
ก่อนที่จะตั้งกำแพงภาษีด้วยซ้ำไปนะครับมันไปขายในยุโรปค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปตีตลาดยุโรปจนได้รับผลกระทบอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือค่าเงินเหมือนกันนะครับค่าเงิน
อืม
ยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาก็นิ่งๆนะครับ
อืม
ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเท่าไหร่ ว่าเยนเทียบดอลลาร์หรือเยนเทียบทุกสกุลในโลกเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะครับมันอ่อนไปเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมันก็ทำให้ความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ญี่ปุ่นมันมันดูดีกว่าเยอะนะครับสินค้าพวกไฮเทคต่างๆหรือสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยถ้าต้องเลือก
อืม
import จากญี่ปุ่นหรือเยอรมันเนี่ยกลายเป็นว่าซื้อจากญี่ปุ่นมันถูกลงไปสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมันก็กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ทำให้สินค้าเขาเขาขายดีขึ้น
อืม
นะครับ ก็เลยเป็น ความลำบากของยุโรปอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเศรษฐกิจเขาดูไม่โตแล้วก็ดูเหมือนจะเป็น recession อ่อนๆมาตลอดนะครับปีที่ต้นปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มเห็น
อืม
จี ดี พี ในยุโรปเนี่ยติดลบต่อกันสองไตรมาสแล้วกลับมาขยายตัวนิดหน่อยนะครับมาปีนี้เนี่ยเหมือนจะติดลบต่อกันติดต่อกันอีกแล้วนะครับก็ดูเป็นความ
อืม
ลำบากของยุโรปว่ามันเศรษฐกิจมันโตไม่ค่อยได้นะครับแล้วมันก็มันก็ไปสะท้อนในการเมืองด้วยเหมือนกันนะว่ายุโรปเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเลือกตั้งในในฝรั่งเศสนะครับเราคงจำข่าวกันได้ว่าพรรคของมาครองเนี่ยคะแนนตกไปหมดเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี
อืม
นะครับแล้วเขาก็ไปเลือกพรรคที่นโยบายมันสุดโต่งนะครับพรรคขวาจัดเนี่ยของเลอเพนเนี่ยคะแนนขึ้นมานำจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเหมือนพรรคของมาครองกับพรรคฝ่ายซ้ายเนี่ยต้องจับมือกันนะครับว่าอ่ะคนไหนที่คะแนนใกล้เคียงกันเนี่ยก็มีการ หลีกทางให้กันเพื่อจะให้คะแนนของ
อืม
มาครองและฝ่ายซ้ายรวมกันเนี่ยชนะฝ่ายขวาถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยฝ่ายขวาเนี่ยจะขึ้นมาเป็นใหญ่มากในสภาเลยนะครับมันก็เป็นกระแสของความ
อืม
โกรธเคืองของประชาชนนะว่ารัฐบาลที่เป็นอยู่เนี่ยเศรษฐกิจมันแย่มากนะครับแล้วก็มีปัญหาสังคมด้วยว่า
อืม
คือยุโรปเนี่ยมันมันหลายเรื่องนะครับพวกสังคมผู้สูงอายุมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแรงงานก็ขาดแคลนถูกไหมครับเขาก็พยายามอย่างอเมริกาแรงงานก็ขาดแคลนสังคมเริ่มเข้าสู่อ่า
อืม
aging society เหมือนกันแต่ว่าเขาก็มีการรับผู้อพยพเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับก็มีมีกระแสต่อต้านเหมือนกันแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเนื่องด้วยเขาทำแบบนี้มานานเนี่ยมันก็มีระบบในการดูดซับดูดซึมประชากรเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
อืม อืม
เข้าเป็นอเมริกาที่เขาเรียกว่าเป็น melting pot ใช่ไหมว่าคนหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยมาอยู่ในอเมริกาก็ก็อยากจะเป็นคนอเมริกันกันหมดแต่ว่าคนที่เข้าไปในยุโรปเนี่ยหนีสงครามมาหรือมาจากแอฟริกาเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เป็นคนยุโรปเหมือนเหมือนกับไม่ได้มี American Dream เหมือนเหมือนในอเมริกาใช่ไหมครับเขาก็กลายเป็นเป็น
อืม ๆ
homeless เป็นคนเอ่อ
Refugee เลย
refugee ใช่ไหมครับก็อยู่ homeless หรือว่าเป็น
อืม
โจรขโมยผู้ร้ายเนี่ยเราได้ยินข่าวว่าการล้วงกระเป๋าการ
อืม
อาชญากรรมในยุโรปมันก็เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้กระแสเนี่ยมันไปเลือกฝ่ายขวามากขึ้นเพื่อจะกีดกันผู้อพยพพวกนี้นะครับชาตินิยมมากขึ้น
อืม
นะครับ มาเน้นเรื่องเชื้อชาติเน้นเรื่องการกีดกันให้ สังคมยุโรปเนี่ยมันมันเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องไปมีสวัสดิการเลี้ยงคนที่อพยพเข้ามาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจประเทศมันไม่ดีนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันกลับกันก็คือถ้าไม่ รับผู้อพยพเข้ามาเนี่ยแรงงานก็ขาดแคลนเหมือนกันแต่ว่าระบบเขามันไม่ได้เอื้อเหมือนระบบในอเมริกาที่จะดูดซึมคนเข้ามาใน
อืม
ระบบเศรษฐกิจได้ได้ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันรุมเร้าหลายอย่างนะครับ
อืม
ทั้งความสามารถในการแข่งขันนะครับ ค่าเงินนะครับ อ่า ทั้งเรื่องสังคมนะครับ เรื่องผู้อพยพนะครับ เรื่องการขาดแคลนแรงงานนะครับ มันก็ทำให้เราเห็นตัวเลขอย่างยุโรปเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยดี แล้วก็อนาคตเขาเนี่ยผมว่ามันก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า อ่า เวลาเศรษฐกิจมันมีปัญหาเนี่ย ยุโรปเนื่องด้วยความที่ มันเป็นหลายประเทศเนี่ย
อืม
อ่า กว่าจะตกลงกว่าจะทำอะไรเนี่ย เราเห็นมันช้ามาตลอดนะครับ
อืม
จะลดดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะมีประเทศอย่างเยอรมันที่คอยขวางตลอด
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจเขาดีกว่าคนอื่นนะครับ ขณะที่เศรษฐกิจประเทศที่มันแย่ๆเนี่ยเขาอยากจะลดจะตายแล้ว แต่ว่าก็มีบางประเทศค้ำอยู่ค้านกันอยู่นะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ อ่า นโยบายเศรษฐกิจหรือนโยบายหลายๆอย่างเนี่ยมัน มันก็ เอ่อ ขัดกันอยู่
อืม
ทำให้มันทำได้ช้ากว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่า ยุโรปเนี่ยมันก็ดูเป็น เป็นจุดเสี่ยงจุดอ่อนของเศรษฐกิจโลกในช่วงนี้นะครับ
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าเขามันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวจริง
ใช่ครับ มันรวมกันแล้วก็ความจริงเหมือนกับ
ๆอืม คือรวมแล้วก็ไม่ไปด้วยกันอีก
อังกฤษ ใช่ครับ
<chuckles>
อังกฤษที่ตัดสินใจ Brexit ไปหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็อาจจะดูวันนี้อาจจะมองย้อนกลับไปเป็นการตัดสินใจที่ถูกก็ได้นะครับ
อืม อย่างงี้เขาคือเมื่อกี้เห็นค่าเงินอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า ประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นการแก้ปัญหาก็คือค่าเงินต้องอ่อน
ใช่ครับ
แต่เขาไม่ทำ
แต่ค่า
<chuckles>
แต่ค่าเงินจะอ่อนเนี่ยมันก็ต้องลดดอกเบี้ยเยอะใช่ไหมครับแต่ว่า
เออ
อ่า ยุโรปเนี่ย อี ซี บี เนี่ยมีปัญหามาตลอดว่า อย่างตั้งแต่ตอนที่ อ่า ประเทศ พิกส์ ประเทศกรีซมีปัญหาเนี่ย
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศเยอรมัน ซึ่งเขาเคยมี บทเรียนเรื่อง อ่า เงินเฟ้อมาอย่างเจ็บแสบเนี่ย
อืม
เยอรมันก็จะเป็น อ่า แบงก์ชาติที่ขวางตลอด คือเขาจะใช้ระบบโหวตกันนะครับ
อืม
ว่า อ่ะ จะ จะลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดเนี่ย เยอรมันซึ่งก็เป็น เป็น เป็นเสียงใหญ่เนี่ยก็พยายามจะไม่ลดตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมันมีเศรษฐกิจที่ยังพอไปได้กับเศรษฐกิจที่ดูแย่มากๆเนี่ย
อืม
มันก็กลายเป็นค้านกันอยู่ว่าเศรษฐกิจที่ยังพอไปได้เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องลด แต่ว่าไอ้ที่แย่มากๆเนี่ยก็จะตายกันอยู่แล้ว
อืม
ก็ลดไม่ได้ มันก็เลยขวางกันอยู่แบบนี้นะครับ
อืม โอ้โฮดูมันก็ติดล็อกไปกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
การแก้ปัญหาก็ไม่น่าง่ายๆเลยนะ
ผมว่าก็ ก็ลำบาก เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาทั้งมันเริ่มลามไปเป็นปัญหาสังคมแล้วทีเนี้ย
อืม
มันก็จะวนไปเข้าการเมือง แล้วพอลูปการเมืองเนี่ย ถ้ามันโหวตไปขวาเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันว่า
อืม
อ่า ยุโรปซึ่งเคยเป็นเหมือนกับ อ่า บุตรหมายของฝ่ายซ้ายมาตลอดใช่ไหม
อืม
ว่าเขาเป็นสังคมที่เป็นรัฐสวัสดิการ
อืม
อ่า ดูแลประชาชนเก็บภาษีสูงอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมันจะกลับมาเป็นฝ่ายขวาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าประเทศมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเหมือนกันนะครับ
อืม ดูน่าสนใจเลยอันนี้ต้องติดตามกันต่อเนาะได้โอเคครับขอบคุณก้องครับมาอัปเดตกันครับ
ได้เลยครับ